สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามช่องมณีแทรกเตอร์รถไถถูกๆนะครับ วันนี้แอดหาหายไป สอง วันนะครับ เนื่องจากติดภารกิจครับ วันนี้ก็จะมารีวิวรถไถ L สามสี่ศูนย์แปด ดี ที นะครับ ตัวนี้มาพร้อมอุปกรณ์ก็คือเครื่องตัดหญ้านะครับ เป็นเครื่องตัดหญ้าใหม่ แต่ตอนนี้น่าจะเป็นมือสองแล้ว เพราะว่าแอดเอามาตัดหญ้าที่สวนยางแอดครับ ก็เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆนะครับ โอเคครับ ก็เป็น Kubota L สามสี่ศูนย์แปด ดี ที นะครับผมตัวนี้ ตอนนี้แอดอยู่ที่สวนยางของของแม่เองนะครับ ของแม่แอดเองแอดก็ตัดไปรถตอนนี้รถทำงานมาประมาณสองชั่วโมงกว่าๆแล้วครับ วิ่งจากบ้านมาประมาณสองกิโลครับ ก็มารีวิวรอบๆครับ รถคันนี้เป็นรถที่แอด overhaul เครื่องยนต์ใหม่นะครับผม ตอนนี้ overhaul เครื่องยนต์ใหม่เปลี่ยนปลอกสูบครับ เปลี่ยนแหวน เปลี่ยนชาร์ปนะครับ เปลี่ยนบูชข้อเหวี่ยงนะครับ แล้วก็เปลี่ยนลูก เปลี่ยนหมดเลยครับ แล้วก็เจียวาล์วนะครับ เจียไอตีบ่าวาล์วใหม่ครับ ทั้งหกตัวนะครับ วาล์วไอดีไอเสียทำไปทั้งหกหกตัวเลยครับ คือตอนแรกอาการของรถคันนี้ก็คืออ่าเสียงผิดปกติครับ แล้วก็อ่าแล้วก็ควันออกท่อระบายเยอะครับ แอดก็เลยทำการ overhaul เครื่องยนต์นะครับสำหรับรถคันนี้แอดรับประกันเครื่องยนต์ให้ปีหนึ่งนะครับผม รับประกันเครื่องยนต์ให้หนึ่งปีครับ ไม่มีข้อแม้นะครับ หลังจากที่ทำงานมาประมาณสองชั่วโมงนะครับ ก็เนี่ยครับบริเวณที่แอดตัดหญ้าครับ ส่วนยางแอดก็จะมีมีอยู่สามที่นะครับ มีตรงนี้ครับ แล้วก็ฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็ข้ามไปอีกฝั่งนู้นนะครับ วันนี้ตัดหญ้าก็ถือว่าได้เยอะอยู่ครับ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆนะครับ <coughs> ยางหน้าให้อยู่เอ่อสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับผม สีก็สีเดิมครับ กระทะสีเดิมเลยครับอ่าตัวแป๊บตัวใบมีดเป็นใบมีดของคูโบต้าครับจากโรงงานนะครับ ยางหน้าให้อยู่ หน้าซ้ายให้อยู่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม ก็อาจจะใช้ได้อยู่ครับ ใช้ในไร่ในสวนนะครับ แอดทำสลักคานใบมีดให้ใหม่นะครับ ตีบูชให้ใหม่เลยครับ แล้วก็ยางหลังเนี่ย คู่หลังเนี่ยให้เลยประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม คู่หลังเนี่ยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ตัวตัดหญ้านะครับ เป็นตัวตัดหญ้าของ New Tractor นะครับ มาพร้อมกับชุดสลิปคลัตช์นะครับ ชุดยอย แขน แขน ตั้งปรับระดับนะครับ แล้วก็แขนตั้งข้างนั้นนะครับ แอดเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ รวมรวมถึงโซ่ข้างนะ เพราะว่าแอดมาใช้ในงานตัดหญ้า ก็เดี๋ยวจะรีวิวเครื่องยนต์ให้ฟังนะครับ หลังจากที่ทำงานมาสองชั่วโมง น่าจะสองชั่วโมงกว่าๆนะครับ มาตั้งแต่บ่ายสามโมงครับ บริเวณที่แอดตัดหญ้าจะเป็นป่าประมาณนี้ครับ ป่ารกๆ พื้นที่ก็จะเอียงมั่งไม่เอียงบ้างนะครับ แล้วก็จะมีตอของกระถินครับ ตอ ของกระถินอย่างเงี้ยครับ อ่า แล้วก็ไอ้ ที่ตอใหญ่ๆเนี่ยครับ คือรถวิ่งได้นะครับ รถ แอล สามสี่ นี้ทำงานได้เลย อ่า เทคนิคของแอดก็คือว่าแอดจะใช้ใบมีดนะครับ ใบมีด อ่า วางระดับใบมีดหน้าให้ให้ต่ำลงให้สูงจากพื้นประมาณสักห้าเซนสิบเซนประมาณนี้ครับ แล้วก็ ตัดหญ้า ถ้าตรงไหนที่มีตอเราก็ยกขึ้นประมาณห้าเซนนะครับ ก็คือให้ตัวใบมีดมันมันไปชนกับตอก่อนนะครับ ถ้าเกิดเป็นตอที่แบบตอใหญ่ๆครับ มันชน ตึ้งเนี่ย เราก็โอเค อาจจะหยุดรถหรือหรือว่าเราถอนตอ ถอนตอออกก็ได้ครับสามสี่ ตอไม้เท่าแขนนี้เอาออกได้นะครับ แอดก็เอาออกหลายตออยู่ครับ อันนี้แต่ก่อนก็จะรกๆอย่างนี้นะครับ พอดี ปรับเกียร์ใหม่ มันก็เลยเรียบๆหน่อยครับ บางตอเนี่ยครับ อย่างรอยที่เอาตอออกก็อยู่ประมาณนั้นครับ อย่างเงี้ยฮะ ของต้นกระถินตัดได้นะครับ ก็ มารีวิวเครื่องยนต์กันดีกว่าเนาะ ตัวนี้เนื่องจากโอเวอร์ฮอลเครื่องยนต์นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนแผ่นคลัตช์ให้เรียบร้อยครับ เพราะว่าไหนๆก็ทำแล้วก็ทำทีเดียวเลย มารีวิวกันแบบนี้แหละครับทำงานจริงๆนี่แหละ เพราะว่า ถ้า รีวิว เดินดูเฉยๆมันไม่เกิดประโยชน์ครับ ประเก็นไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่า เราเปลี่ยนประเก็นชุดใหม่หมดครับ โอเค เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเลย รถทำงานมาประมาณสอง ชั่วโมงกว่าเกือบสามชั่วโมงนะครับ ไดอืดนะฮะ เสียงเครื่องก็จะเดินเรียบประมาณนี้นะครับ อ๋อ รถคันนี้ อ่าเช็คปั๊มแล้วก็หัวฉีดเรียบร้อยนะครับผม ควันไม่มีครับ นี่ขนาดมาทำงานมาสองชั่วโมงนะครับสองชั่วโมงกว่าๆ พอวิ่งมาจากบ้านประมาณสองกิโลครับแล้วก็มาตัดหญ้าอีก น่าน่าจะราวๆฝั่งนู้นด้วยก็อยู่ประมาณ สองสามไร่ประมาณนี้ครับประมาณสองไร่ได้สองไร่ครึ่งประมาณนี้ครับ ก็ขออนุญาตไม่เปิดหม้อน้ำเนาะเพราะว่ารถทำเพิ่งทำงานมาร้อนๆครับ โดยรวมก็ถือว่าใครที่จะไปตัดหญ้าในสวนยงสวนยางครับไม่จำเป็นต้องไปหารถญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะไรที่มันราคาแสนแพงอะไรหายากๆครับอันนี้เราคุยกันตรงๆเนาะ เอารถสามสี่นะครับอะไรชิ้นไหนนี่หาง่ายครับเดินเข้าศูนย์ก็ได้หรือว่าติดต่อกับทางแอดก็ได้ครับ เอ่ออยากจะเปลี่ยนท่อนเกียร์อยากจะเปลี่ยนท่อนท้ายอยากจะเปลี่ยนคานหน้าครับแอดมีขายนะครับท่อนท้ายท่อนท้ายรวมฝาไฮก็อยู่สามหมื่นห้าท่อนเกียร์สองหมื่นห้าคานหน้าสองหมื่นตีราคาคร่าวๆนะครับ จัดส่งทั่วประเทศครับสำหรับท่อนเกียร์ท่อนท้ายครับมีอยู่สามท่อนครับ คานหน้ามีอยู่สองเส้นนะครับใคร อยากจะเอาไปทำ เอ่อเอาไปเป็นอะไรติดต่อได้นะครับแอดขายตลอดครับสำหรับรถคันนี้มีทะเบียนนะครับทะเบียน เอกสารชุดโอนครบนะครับแอดตั้งไว้ที่หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันนะครับพร้อมอุปกรณ์เครื่องตัดหญ้าอยากได้ราคาไหนโทรมานะครับผมอยากได้ราคาไหนโทรมา รถที่เครื่องดีๆนะครับโอเวอร์ฮอลเครื่องยนต์และรับประกันเครื่องยนต์ให้ปีนึงเนี่ย เอ่อไม่มีใครเขาทำกันครับผม เพราะว่า เอ่อ ส่วนมากเขาก็ไม่ค่อยรับประกันหรอกครับรถมันสิบหกปีแล้วครับ แต่เราทำมาดีครับเพราะฉะนั้น แค่จะรับประกันเครื่องยนต์เนี่ยไม่มีปัญหาครับเพราะว่าถ้าทำจบมันใช้ได้อีกประมาณสิบยี่สิบปีเลยครับ โอเคครับผมสำหรับใครที่อยากได้รถคันนี้นะครับอ้อลืม ตอนที่ถอดเอ่อชุดเกียร์ของรถคันนี้ครับแอดได้ทำการเปลี่ยนลูกปืนนะครับลูกปืนเกียร์ high low นะครับแล้วลูกปืนเดหมูครับอยู่ในท่อนท้ายเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับหมดไปทั้งหมด อ่าหกตับนะครับแล้วก็ลูกปืนคลัตช์อีกตัวหนึ่งครับ รวมแล้วก็เป็นเจ็ด เพราะฉะนั้น หายห่วงครับเรื่องลูกปืนโอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับจบการรีวิวขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ